สเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิด เป็นเซลล์พิเศษที่มีอยู่ในร่างกายของเราทุกคน ถูกพบในบริเวณไขกระดูกและเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย เป็นเซลล์ที่สามารถแบ่งตัวได้อย่างไม่จำกัด และสามารถเปลี่ยนไปเป็นเซลล์ต่างๆของร่างกายได้กว่า สองร้อย ชนิด อาทิ เซลล์กล้ามเนื้อ เซลล์กระดูก เซลล์ประสาท เซลล์ผิวหนัง เซลล์ไขมัน เซลล์เม็ดเลือด ตามแต่ความต้องการของร่างกาย เพื่อเข้าไปทดแทนและซ่อมแซมร่างกายของคนเราให้เป็นปกติ
การดูแลสุขภาพโดยการ กระตุ้นเพิ่มสเต็มเซลล์ก็เป็นศาสตร์ที่เขามีการใช้กันในระยะหลังๆเนาะเป็นวิทยาการใหม่ ที่เขาใช้ซ่อมแซมในร่างกายผมเองผมก็ไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสเต็มเซลล์แต่ผมสังเกตว่านวัตกรรมที่เราใช้ดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นโรคใดก็ตามมันมีประสิทธิภาพดีเกินกว่าที่ผมเข้าใจ มันมีความละเอียดอ่อนในวิทยาการของเรามากกว่าที่เราเคยรู้หลังจากที่สำรวจผลที่มันได้แล้วก็ไปผนวกกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ก็เลยทำให้รู้ว่านวัตกรรมทั้งหลายแหล่ที่เราช่วยผู้คนมามันไปกระตุ้นสเต็มเซลล์ในร่างกายของเราขึ้นมาก่อนแล้วสเต็มเซลล์มันก็ไปทำหน้าที่จัดการปัญหาตรงนั้นมันก็ออกมาจากไขกระดูกนะครับแล้วก็เดินทางไปตามส่วนต่างๆของร่างกายตรงไหนที่มีอวัยวะเสื่อมอยู่มันก็ส่งสัญญาณออกมาเรียกสเต็มเซลล์เข้าไปซ่อมสร้างความเสื่อมทำให้สุขภาพดีขึ้นอย่างเช่น ที่กระดูกของเรา มีความเสื่อมอยู่ ตรงนั้นน่ะ สเต็มเซลล์ก็จะเชิญเข้าไปตรงนั้นแล้วก็ซ่อมแซมเซลล์กระดูกตรงนั้นให้มันดีขึ้นเซลล์ที่เสื่อมมันก็กลายเป็นเซลล์ที่ดีในที่สุดด้วยวิธีการตรงนี้เราก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาความเสื่อมต่างๆของร่างกายได้
สเต็มเซลล์สามารถแบ่งเป็นประเภทหลักๆได้สองชนิด คือ หนึ่ง เซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือด ซึ่งจะเข้าไปทดแทนเซลล์เม็ดเลือดที่เสื่อมสภาพ สร้างเม็ดเลือดขาวที่เพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยรักษามะเร็งของเม็ดเลือด และความผิดปกติของเลือดจากกรรมพันธุ์ สอง เซลล์ต้นกำเนิดเนื้อเยื่อ ซึ่งจะเข้าไปปรับสภาพความผิดปกติของกระดูก กล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อต่างๆ รวมไปถึงควบคุมอาการอักเสบและปรับภูมิคุ้มกัน
เมื่อมันมีสองชนิดมันก็ดีทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับ นี้ที่สำคัญก็คือว่าไม่ว่ามันจะเป็นสเต็มเซลล์ของเม็ดเลือดหรือสเต็มเซลล์ของเนื้อเยื่อหรือกระดูกก็ตามมันสามารถแบ่งตัวแบ่งตัวได้รวดเร็วแล้วก็เพิ่มจำนวนได้ไม่จำกัดแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นเซลล์ชนิดอื่นๆตามสภาวะความต้องการของร่างกาย
อย่างไรก็ดี เมื่อเราเริ่มแก่ชรา มีอายุมากขึ้น ความสามารถในการสร้างสเต็มเซลล์ขึ้นมาใหม่ ก็จะค่อยๆลดน้อยลงตามวัยที่มากขึ้นด้วย
คือขณะนี้ใครที่ห่วงว่าตอนเฒ่าตอนชราแล้วสเต็มเซลล์ของเราจะสร้างได้น้อยลงเขาก็จะมักมีการเอาสเต็มเซลล์ออกไปแล้วไปเก็บในธนาคาร อีกห้าสิบปีค่อยไปเบิกมาใช้อย่างเงี้ยนะก็หวังว่าจะได้กลับมาหนุ่มสาวอีกทีหนึ่ง ซึ่งวิธีการตรงนี้คนทั่วไปไม่มีทางปัญญาที่ใช้หรอกคือดูดจากตัวเราเองไปเนี่ยแล้วไปเพาะสเต็มเซลล์ข้างนอก แล้วก็ฉีดเข้าไปในบริเวณที่เราต้องการคือฉีดสเต็มเซลล์เข้าไปในจำนวนมากณบริเวณที่ต้องการซ่อมแซม ไอ้อย่างเนี้ยร่างกายมันจะไม่รับไม่ค่อยได้นะมันจะมีการทำ สร้างมากไปฉีดเข้าไปมากไปมันอาจจะมีผลที่ทำให้ไม่ค่อยสบายตัวในระยะแรกแล้วก็นอกจากนี้การฉีดสเต็มเซลล์เป็นวิธีการที่มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากโดยเฉลี่ยตั้งแต่ ห้าพัน เหรียญจนถึง ห้าแสน เหรียญเมืองไทยก็ราคาน้อยลงหน่อยแต่ก็ยังสูงอยู่ดีเทคนิคเหล่านี้มันก็เหมาะสำหรับคนที่มีสตังค์ จริงๆการวิจัยตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่เรางงอยู่พักใหญ่ๆนะว่าประสิทธิภาพในการกระตุ้นสารที่จัดการกับมะเร็งทำไมมันดีมากอย่างนี้ประสิทธิภาพในการซ่อมแซมส่วนสึกหรอของร่างกายทำไมมันเร็วมากอย่างนี้ เราก็บอกว่าโอเคมันเกิดขึ้นจากการกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวให้มันเกิดภาวะที่สมดุล ไอ้ตอนนั้นมันรู้แค่นั้น แต่หลังจากผ่านไปสิบกว่าปีแล้วมันมันมันไม่ใช่เพียงแค่นั้นอ่ะ มันมีอะไรอย่างบางอย่างที่เรายังตอบไม่ได้พอเรารู้ว่ามีรู้เกียรติศาสตร์ของสเต็มเซลล์อยู่ไปศึกษาเกี่ยวกับสเต็มเซลล์และความสามารถในการเพิ่มจำนวนเองมากขึ้นได้ก็เลยคิดว่าของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการสร้างสเต็มเซลล์ขึ้นมาก่อนอาจารย์ปริยาอาจารย์รมิดากับผมจึงได้มีการทำการวิจัยเอาสูตรที่เราจัดการกับมะเร็งนี่แหละ
ทั้งนี้จากการทำวิจัยเก็บตัวอย่างผลเลือดของผู้ทดลองใช้นวัตกรรมมังคุดเสริมฤทธิ์สูตรต่างๆของ APCO พบว่ามีสเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
เราก็ให้เขากินหกแคปซูลต่อวันในเวลาสี่สัปดาห์แล้วก็วัดสเต็มเซลล์เราก็พบว่าเดิมทีเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดมันเจ็ดร้อยยี่สิบสองเซลล์ภายในสี่สัปดาห์ก็ได้ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง เซลล์เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ มันถือว่าเยอะมากนะทีนี้ในความเป็นจริงมันเพิ่มมากกว่านั้นในสี่อาทิตย์นั้นน่ะไอ้สเต็มเซลล์เม็ดเลือดมันถูกพาให้ไปไปดู T เซลล์แล้ว เมื่อเราวัดจำนวน T เซลล์เพิ่มเราก็พบว่าโอเค T เซลล์มันเพิ่มขึ้นจริงๆ โดยมี CD4 เนี่ยซึ่งเป็น T เซลล์ชนิดหนึ่งนะครับเพิ่มขึ้น ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบ ล้านเซลล์เลยนะ ขณะเดียวกันก็มีวัด Cd8 ก็คือเพิ่มขึ้นมา แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ คำนวณแล้วเท่ากับ สองร้อยสามสิบสอง ล้านเซลล์ทีเดียวนี่แหละคือเซลล์ที่เกิดขึ้น จากสเต็มเซลล์เม็ดเลือดนี่คือความที่ครับความเข้าใจของผมนะ ก็ต้องออกตัวว่าผมเองก็เฝ้าดูอาการของผู้ป่วยเหล่านี้พยายาม map ให้ความรู้ของเรา แล้วก็ไปดูวิทยาศาสตร์ของสเต็มเซลล์ ก็เลยสามารถที่อธิบายในตรงนี้อีกวันหนึ่งข้างหน้า ศาสตร์มันอาจจะเปลี่ยนไปความรู้เกี่ยวกับสเต็มเซลล์มากขึ้นผมจะได้อธิบายได้ชัดเจนกว่านี้ แต่นี่คือสิ่งที่ผมอธิบายและผมคิดว่าผมอธิบายได้ชัดเจนที่สุดในขณะนี้
เราเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นี้ความรู้ใหม่ๆของ STEM CELL จะถูกวิจัยและค้นคว้ามากขึ้น เพื่อนำมาใช้ในการรักษาและฟื้นฟูร่างกายมนุษย์ในอนาคตอย่างแน่นอน